ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ตอนนี้เชื้อไวรัสเมอร์สซึ่งเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่กำลังระบาดอย่างรวดเร็วมาก <coughs> อุ้ย <coughs> เชื้อไวรัสเมอร์น่ากลัวมากๆเลยอะครับหมอ ไม่มีวัคซีนป้องกันเลยเหรอครับ
วัคซีนป้องกันน่ะ หมอขอบอกตามตรงเลยว่า ยังไม่มีหรอกครับ
อ่าน่ากลัวจังเลย
แต่เราสามารถป้องกันได้ โดยการดูแลตัวเองไม่ให้มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ หลีกเลี่ยงไปในสถานที่ที่มีผู้คนแออัด หลีกเลี่ยงการใช้ของร่วมกับผู้อื่น และล้างมือทุกครั้งเมื่อเราจับราวบันไดในที่สาธารณะ และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยนะครับ อ่ะ หมอให้ครับ
แค่นี้เอาไม่อยู่หรอกครับหมอ อุ้ยใส่แบบนี้เลยดีกว่า ป้องกันได้ทุกรูขุมขน <laughs> ไปละครับ
ช่วยด้วยค่ะ คนไข้เป็นลม
โอ้ยโอ้ยจะเป็นลมร้อนมากๆเลยอ่ะเฮ้ยอึดอัดหายใจไม่ออกเลยอ่ะเฮ้ย
โรงพยาบาล Thonburi มิติใหม่ในการรักษาก้าวหน้าด้วยคุณภาพ